ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่ 169
ในที่สุด เจ้าเตี้ยนั่นก็ไปสักที ฮ่า ไม่มีวิทยายุทธอะไรเลยแท้ๆ แต่อยากจะมาปกป้องคุ้มครองข้าอีก เนี่ยมันบ้ามากๆเลยนะ ลงฝึกศิลปะการต่อสู้เนี่ย แข็งแกร่งดุจหินผาอย่างนั้นหรอ และเขาก็ยังพาใครก็ไม่รู้ที่ดูไม่เหมือนมนุษย์มาอยู่กับข้าด้วย ข้ารู้สึกอย่างกับว่า ถ้าข้ามองหน้าเขาแม้อีกครั้งเดียวแล้วก็ ข้าคงจะตาบอดไปแล้ว ข้า ไม่อยากอยู่ในที่ห่วยๆแบบนี้เลย ไปดีกว่า
จอมยุทธอมตะขั้นสูงสุดหยุนหยุน เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย ไม่เจอกันนานเลยนะ
ฮะ พวกเจ้าเป็นคนของเฉินอี้เจินนี่นา
ถูกต้องแล้ว
เฉินอี้เจิน นางคือคนที่แทงข้างหลังข้า แล้วก็สังหารข้าในชีวิตก่อน ข้าไม่คิดเลยว่านางจะรู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ และนางถึงขนาดรีบหาตัวข้าเพื่อสังหารข้าอีกครั้งหนึ่ง
ที่พวกเรามาที่นี่วันนี้ เพื่อช่วยจอมยุทธอมตะขั้นสูงสุดอี้เจิน ให้นางหมดกังวลและป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ถ้าเป็นเฉินอี้เจินมาเองแล้วก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้แค่ขยะสามตัวแบบเจ้าเนี่ยนะ พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าจะสามารถต่อกรกับข้าได้อย่างนั้นหรอ ตอนนี้ ข้าไม่มีวรยุทธ์อะไรเลย งั้นข้าต้องเล่นละครตบตาพวกเขาไปก่อน แล้วก็ยื้อเวลาเพื่อหาทางจัดการกับพวกเขา
ฮ่าฮ่าฮ่าซูหยุนหยุนเอ้ยซูหยุนหยุน เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าอ่ะ ยังแข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนอยู่ เจ้าคิดว่าพวกเราอ่ะไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเจ้าเมื่อก่อนแล้วก็ เจ้าคงจะใช้เพียงนิ้วเดียวของเจ้าจัดการพวกเราไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เจ้าก็พยายามให้เต็มที่ก็แล้วกันนะ
ถึงแม้ว่าข้า จะไม่สามารถรับรู้ระดับวรยุทธ์ของพวกเขาได้ แต่ว่าสามคนนี้อย่างน้อยๆต้องเป็นจอมยุทธอมตะแห่งสวงสวรรค์แน่ๆ ด้วยสภาพของข้าในตอนนี้ ถ้าข้าถอยเข้าไปอยู่ในโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ และพยายามจะซ่อนตัวแล้วก็ข้าต้องจนมุมอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ยิ่งไปกว่านั้น โรงฝึกศิลปะการต่อสู้ซมซ่อธรรมดาแบบนี้ ไม่สามารถหยุดจอมยุทธอมตะแห่งสวงสวรรค์สามคนนี้ได้หรอกนะ
เตรียมตัวเตรียมใจตายได้แล้ว ฮ่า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 
เจ้าคิดว่าหลังจากที่ข้าเกิดใหม่ข้าจะไม่เตรียมการอะไรเลยอย่างนั้นหรอหืม
อ๋อ นางหนีไปแล้ว ข้าคิดไปอยู่แล้วเชียว ทำไมพวกเราจะไม่เตรียมการเผื่อเจอสถานการณ์แบบนี้กันล่ะ นั่น นางยังไปไม่ไกล ไปกันเถอะ
นอกเมืองเจียงผิง ฮ่าฮ่า ฮ่า
เจอตัวเจ้าแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าซูหยุนหยุน มาดูกันสิว่าคราวนี้เจ้าคิดจะหนีไปไหนอีก ด้วยสภาพของเจ้าที่ไม่มีพลังวรยุทธ์อะไรแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เจ้าจะหนีจากพวกเราไปได้
ฮะ เข็มทิศแห่งดวงดาราอย่างนั้นหรอ ข้าไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมเขาถึงตามหาข้าจนเจอ มันจบสิ้นแล้ว ตราบใดที่ออร่าของคนคนหนึ่งถูกเจ้าเข็มทิศนี่ล็อกเป้าไว้แล้วล่ะก็ มันไม่มีทางที่เขาจะหลบซ่อนตัวจากมันไปได้ บ้าจริง หลังจากที่ข้าเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าคิดว่าข้าจะสามารถกลับไปอยู่ณจุดสูงสุด แล้วก็เอาของที่เป็นของของข้ากลับคืนมาได้ซะอีก แต่ข้าไม่คิดเลย ว่าข้าจะถูกเจอตัวเร็วขนาดนี้ นี่ทุกๆอย่าง มันจะต้องจบลงแบบนี้จริงๆหรอ ฮะ
หอ นี่เจ้าเป็นใครกันน่ะ เจ้าควรจะรีบไสหัวไปซะ ก่อนที่เจ้าจะต้องเจ็บตัวนะ
นี่มัน เขานี่นา ทำไมเจ้าเตี้ยนี่ถึงมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลย ว่าในขณะที่ข้ากำลังตกที่นั่งลำบาก คนที่มายืนอยู่ต่อหน้าข้าเนี่ย จะกลายเป็นเขาจริงๆ เป็นคนที่ข้าเพิ่งก่นด่าสาปแช่งไป ไม่นะ
ข้าคือท่านเดนคน โครงกระดูกผู้ยิ่งใหญ่ พวกเจ้าสามตัวก็เป็นเหมือนแค่ขยะสามชิ้นเท่านั้น และเจ้าคิดจะสังหารคนอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าอนุญาตพวกเจ้าหรือยัง
เขา ยังเป็นลูกผู้ชายอีกด้วย แต่ว่า เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักแม้แต่จอมยุทธขั้นสูงสุด และเขาจะหยุดจอมยุทธอมตะทั้งสามคนนี้ได้ยังไงกัน เนี่ย มันไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขา มารนหาที่ตายชัดๆ เจ้า คุณจะรีบออกมาจากที่นี่ซะ ปล่อยข้าไว้เถอะ ไม่งั้นน่ะ เจ้าอาจจะต้องตายไปด้วยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความกล้าหาญก็จริง แต่ว่ามันก็ไร้ความหมาย ข้าไม่ควรดึงเขามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ไอ้หุบปากเดี๋ยวนี้นะเยบ้าเอ้ย ข้าบอกให้เจ้าอ่ะอยู่ในโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ถ้าเจ้าทำตามที่ข้าบอกนะ เจ้าขยะสามตัวเนี่ยคงจะทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอกแต่ว่าเจ้ากลับมาอยู่ที่นี่แทนซะได้ เจ้าอ่ะทำตัวเหมือนยายบ้าเลยเอาแต่วิ่งวิ่งวิ่งหนีออกมาจากเมือง เจ้าคิดว่าท่านเด่นคนคนนี้อยากจะช่วยเจ้าหรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคำสั่งของนายท่านล่ะก็ ข้าไม่มีทางสนใจหรอกว่าเจ้าจะเป็นหรือจะตาย ด้วยทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายของข้าข้าอุตส่าห์ หาวิธีพาสาวสวยมาจนได้แล้วก็เกือบจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับนางอ่ะคืนนึงแล้วแท้ๆ แต่ว่าทุกอย่างอ่ะเป็นเพราะเจ้า ข้าโมโหโมโหจนเกือบจะเป็นมะเร็งกระดูกแล้วเนี่ย
ไม่มีใคร เคยกล้าที่จะตะคอกจักรพรรดินีแบบข้ามาก่อนเลยนะ เจ้าโครงกระดูกนี่ ทั้งที่ไม่มีพลังอะไรแท้ๆ แต่กล้ามาตะคอกใส่ข้าอย่างนั้นหรอ
งั้นพวกเจ้าก็ตายไปทั้งคู่ซะเถอะ
และระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ยข้าบอกพวกเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าพวกเจ้าก็เป็นเหมือนแค่ขยะสามชิ้นเท่านั้นจะกล้าดียังไงถึงมาขัดจังหวะในตอนที่ข้ากำลังพูดอยู่
มันเป็นไปได้ยังไงกัน เขาใช้เพียงแค่ นิ้วเดียวเท่านั้น จอมยุทธอมตะสามคน ถูกสังหารในทันทีอย่างนั้นหรอ นี่เขาเป็นใครกันแน่ พลังแบบนี้ แม้แต่ในชีวิตก่อนของข้า ในตอนที่ข้ามีพลังถึงจุดสูงสุด ข้ายังไม่สามารถเทียบกับเขาได้เลย
เงินของข้า ผู้หญิงของข้า อ๋อสูหยุนหยน ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมี จอมยุทธที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่รอบๆตัวด้วย ฮะ แต่ว่า เจ้าอย่าเพิ่งรีบดีใจไป ไม่ว่าเจ้าเตี้ยนี่จะแข็งแกร่งขนาดไหน ยังไงเขาก็ไม่สามารถต้านทานความพิโรธของจอมยุทธอมตะสูงสุดอี้เจินได้ ข้าได้รายงานกลับไปยังท่านจอมยุทธอมตะอี้เจินถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ตอนนี้เจ้าไม่มีทางหนีไปได้หรอก ฮ่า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  อะไรนะ ด้วยพลังและความสามารถของอี้เจิน ถ้านางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ตอนนี้แล้วก็ ปัญหาจะตามข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนแน่ๆ โอ้ นี่เจ้าโดนพลังหนึ่งในเศษเสี้ยวของข้าไปแล้ว แต่เจ้ายังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรอ เจ้าใช้ได้เลย ฮะ แต่ว่าเจ้าเสียงดังมากเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้าจะทำลายเจ้า แล้วก็บรรพบุรุษของเจ้าเจ็ดชั่วโคตรเลย ณหุบเขาลูกหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไป อ๋อ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมียจ๋า เจ้าปลอดภัยใช่ไหม หลุมศพที่เก่าแก่หลายอันที่อยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยจู่ๆก็ระเบิดไปหมดเลย ท่านจอมกระดูกผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังโกรธเกรี้ยวอยู่นั้น ได้ดีดนิ้วของเขาในทันใด และเขาก็ได้ทำลายล้างคนที่อยู่ต่อหน้าเขารวมถึงหลุมศพของบรรพบุรุษแปดชั่วโคตรของเขา ไอ้เจ้าพวกผู้คนที่ใช้ความสามารถในการสังเวยชีวิตผู้อื่นในการฝึกวิชาตัวเองเนี่ย ข้าไม่รู้สึกเสียใจสักนิดเลยที่ทำลายครอบครัวและก็ตระกูลของเจ้าทั้งหมด แต่ว่า เจ้าคนพวกนี้เนี่ยทำให้ข้าหมดสนุกเลย แล้วเงินที่ข้าอุตส่าห์เก็บสะสมไว้ตั้งครึ่งปีเนี่ยก็ใช้ไปอย่างสูญเปล่า รุ่นพี่ได้โปรดหยุดสักครู่หนึ่ง ขอบคุณท่านมากเลยที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ ก่อนหน้านี้ข้าผิดไปแล้วที่ข้าพูดจาดูหมิ่นไม่ให้เกียรติท่าน
แต่ว่าเมื่อกี้รุ่นพี่ก็ได้ยินสิ่งที่คนคนนั้นพูดใช่ไหม ข้าเกรงว่าเฉินอี้เจินน่ะจะส่งใครบางคนตามข้ามาอีก ข้าอยากจะขอให้รุ่นพี่อ่ะอยู่กับข้าไม่ทิ้งข้าไปสักชั่วระยะเวลาหนึ่งได้ไหม ข้าอยากจะขอให้ท่าน ช่วยปกป้องข้าเป็นระยะเวลา2 วัน
ปกป้องเจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าอ่ะพูดแล้วพูดอีกไม่ใช่เหรอ ว่าเจ้าไม่ต้องการการคุ้มครองจากท่านเด่นคนผู้นี้
ข้าขอโทษรุ่นพี่ข้าขอโทษจริงๆก่อนหน้านี้ข้ามันตาบอดไปเอง แต่ว่าข้าอยากจะขอร้องรุ่นพี่ให้เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ
ไอ้ท่านเด่นคนคนเนี้ยไม่ว่างเฟย หยุดพูดจาไร้สาระแล้วก็กลับไปยังโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ได้แล้ว เฮ้ยเจ้านี่น่ารำคาญจริงๆ
ณโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ เขาให้ข้ากลับมายังโรงฝึกศิลปะการต่อสู้นั่นเป็นสิ่งที่เขาบอก แต่ว่าสำหรับสถานที่ซ้ำซ้อแบบนี้จะสามารถต่อต้านจอมยุทธอมตะเฉินอี้เจินได้ นั่นน่ะมันเป็นเรื่องเพ้อฝันชัดๆมันยังเหลือเวลาอีก1 วัน ก่อนที่การรู้แจ้งแห่งพลังเนี่ยจะสมบูรณ์แบบ ข้าได้แต่หวังว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้น คนของเฉินอี้เจินน่ะจะไม่มาหาข้านะ <laughs> สู้หยุนหยุนไม่เจอกันนานเลยนะนี่เจ้าสบายดีไหม ฮะ เฉินอี้เจิน ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะอยากสังหารข้าจนถึงขนาดเจ้ามาหาข้าด้วยตัวเองเลย <laughs> ใช่แล้วข้ามาที่นี่เพื่อสังหารเจ้าโดยเฉพาะ ในตอนนั้นข้าอุตส่าห์ดูแลชุบเลี้ยงเจ้าแล้วก็ฝึกฝนเจ้าด้วยตัวของข้าเองเลยแต่ว่าเจ้ากลับอยากแย่งชิงตำแหน่งของข้าแล้วก็ฉวยโอกาสในตอนที่ข้ากำลังเข้าสู่การรู้แจ้งแห่งพลังขั้นเจ็ดปฏิวัติลอบทำร้ายข้า ไม่เพียงแต่เจ้าเกือบจะทำให้ข้าต้องสูญสลายหายไปเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้เจ้ายังกลับคิดที่จะมาสังหารข้าอีกอย่างนั้นหรอ ข้าเฉินอี้เจินไม่เคยปล่อยให้ปัญหามันค้างคาไว้หรอก ตายซะเถอะ ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเจ้าได้อีกแล้ว ฮะ ตอนนี้ข้าทำได้แค่เพียงยืนรอความตายเท่านั้น แต่ว่าข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังไม่อยากให้ทุกๆอย่างมันจบลงไปทั้งอย่างนี้ อะไรกัน เจ้ากิ่งไม้นี่ทำไม มันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้กันล่ะ แข็งแกร่งถึงขนาดแม้แต่ข้ายังไม่สามารถหลุดจากพันธนาการของมันไปได้เลย แล้วก็พลังของข้ากำลังถูกดูดไปอย่างนั้นเหรอ โอ๊ยไม่นะ นี่มันอะไรกัน เมื่อตะกี้นี้ มันเกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าต้นไม้นี่เพิ่งเคลื่อนไหวเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่แล้ว เฉินอี้เจิน ก็ถูกทำให้หายไปเลยอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ใช่ร่างจริงของเฉินอี้เจินแต่เป็นเพียงแค่ร่างอวตารของนางเท่านั้น แต่อย่างน้อยๆพลังของร่างอวตารของนาง ก็อยู่ในระดับจอมยุทธอมตะปริศนาเลยนะ ในตอนนี้ข้าก็เข้าใจแล้วว่าทำไมรุ่นพี่ถึงได้ตะคอกและก็ดุด่าว่าข้า ข้านี่มัน ช่างโง่เขลาจริงๆด้วย ตราบใดที่ข้ายังพำนักอาศัยอยู่ในโรงฝึกศิลปะการต่อสู้นี้ ยังไงแล้วข้าก็จะปลอดภัยสุดๆมันไม่จำเป็นเลยที่ข้าจะต้องหนีไปไหนอีก อะฮะ
การรู้แจ้งแห่งพลัง บรรลุความสำเร็จแล้ว
ดีเลย ระดับพลังวรยุทธ์ของข้าเนี่ยในที่สุดมันก็ฟื้นคืนกลับมาแล้ว แต่ว่า ถึงแม้ว่า ระดับวรยุทธ์ของข้าจะฟื้นคืนกลับมาก็จริงแต่ข้ายังกลับมองออร่าและพลังของต้นไม้ต้นนี้ไม่ออกเลย ข้าว่าข้า จำเป็นจะต้องไปดูจุดอื่นเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมอีก เนะนี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ของที่วางรวมอยู่กับพวกขยะพวกนั้น มันมีสมบัติระดับศักดิ์สิทธิ์ ระดับสูงสุด และแม้แต่อาวุธระดับอมตะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ